กรมทางหลวงชวนเที่ยวถนนสายโรแมนติกน่านภูลังกาเชียงราย กรมทางหลวงโดยแขวงทางหลวงน่านที่สองได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ของทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดตอนท่าวังผาผาหลักในพื้นที่อำเภอท่าวังผาอำเภอสองแควและอำเภอเชียงคำจังหวัดน่านระยะทางรวมห้าสิบกิโลเมตรเพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวและผู้สัญจรไปมาโดยการตีเส้นจราจรทำความสะอาดป้ายจราจรป้ายแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตัดหญ้าบริเวณสองข้างทางเพื่อเพิ่มศักยภาพของทางหลวงและวิสัยทัศน์ในการขับขี่รองรับการเดินทางท่องเที่ยวบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดซึ่งเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่มีบรรยากาศน่าประทับใจ โดยสองข้างทางเป็นวิวทิวทัศน์ภูเขาทุ่งหญ้าและป่าไม้ลักษณะเป็นทางหลวงขนาดสองช่องจราจรผิวแอสฟัลต์คอนกรีตมีสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมคือวนอุทยานภูลังกาที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมทะเลหมอกในตอนเช้าซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถจอดแวะชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและเก็บภาพความประทับใจได้ตลอดเส้นทางสายนี้ทางนี้กรมทางหลวงขอความร่วมมือประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อมโปรดใช้ความระมัดระวังในการใช้เส้นทางปฏิบัติตามชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเพื่อความสะดวกปลอดภัยของผู้ร่วมทางหากต้องการสอบถามสภาพเส้นทางสภาพจราจรหรือขอความช่วยเหลือต่างๆสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง